รีวิวขนมพม่านี่ ทางหอมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับถุงละสิบห้าบาท เออสิบห้าบาทนะแล้วตีถ้าตีเป็นเงินไทยก็สองพันจาร์ดไม่เออเงินพม่าสองพันจาร์ดนะพูดผิดดูอร่อยอยู่นะเดี๋ยวให้คนมาจับกล้องไว้มาแล้ว จับกล้องให้หน่อยจ้ะ โอเค นี่นะครับทุกคนนี่เราจะแกะให้ดูเลยว่ามันจะอร่อยไหม โอเค นี่เปิดออกมาหอมมันก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่ ดูน่ากินอยู่นะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อืมนี่ก็จะเป็นแบบอะไรนะเนี่ย ลองกินดูอืมอร่อย ถ้าเรามาใส่อันนี้ อู้อันนี้ก็น่ากิน มันแบบฝรั่งเลยเนาะ ค่ะ อืม นี่ล่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิม อู้ว่ามันจะมีถั่วด้วยนะทุกคน น้ำมันฝรั่ง อืมฝรั่งอืมเมื่อกี้แวบๆเหมือนเห็นถั่ว อืมอืม อืมอยู่ในนะถั่ว อืม พักแป๊บ นี่โอเคโอเคสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ต้องเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยโอเคบ๊ายบาย